นี่เก็บอีกหนึ่ง เก็บอีกสองฉีดยาหนึ่งทีปืด มีไหมทางนี้มีไหม นี่นี่เรามาซุ่มตรงนี้ นี่แตกไปฉีดยาหนึ่งปืด นี่ นี่แน่ รอตรงไหนดีรอตรงไหนดี นี่ นี่กระโดดยิง กระโดดยิง ปึ้งนี่ต นี่ เออ นี่นี่ผลจากการละสายตาจากเป้าหมายคุณจะต้องตาย คุณด้วยคุณก็ นี่ยิง นั่นไง นี่ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม นี่ถูกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยิงไม่ถูกแต่ตอนนี้ยิงถูก นี่ร้อยไปอีกหนึ่ง เฮ้ยยิง นี่ซูมใช่ไหม อ๋อ แล้วมาข้างหลังต่อ นี่ฉีดยาหนึ่งปืด นอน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  โอ้ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่เอาลูกซองไปเป่ากัน นี่ นี่เอาปืนพกยิง นี่เอา นี่แน่ดูให้แหลก แตกให้ยับ นี่ยิงทะลุ นี่ไง นี่แน่ นี่ทุบ <laughs> นี่แตกไป กระโดดยิงมาเลยมาไกลแต่ไกลเลยพี่หมอเอ้ยอีกตัวนึง นี่แน่ นี่แน่ เลือดสาดตีแพงทุกคน นี่แน่ นี่นี่ไง นี่มองไม่เห็นนะ เออลูกสุดท้ายพอดีลูกโดด นี่ นี่หลังหักไปสอง หลังหัก
We are losing Bravo.